Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำฝน Petchfha นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในรูปแบบของการจะเตรียมตัวกันออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายที่ไหนนะคะเราก็ควรที่จะมีการเตรียมตัวก่อนนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับและก็ทริคดีๆนะคะสำหรับก่อนออกกำลังกายค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เราควรจะดื่มน้ำค่ะ ประมาณสัก สองถึงสาม แก้วนะคะ ก่อนที่จะออกกำลังกายประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเช่นกันค่ะ เพื่อที่เวลาที่เราออกกำลังกายแล้วนะคะ เวลาที่เหงื่อเราออกเนี่ยค่ะ เราจะสูญเสียน้ำในร่างกายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ข้อสองนะคะ เวลาที่เราก่อนจะออกกำลังกายค่ะ เราต้องมีการ warm up ร่างกายเบาๆนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยปรับตัวให้ได้มากขึ้นกว่านี้นะคะ ส่วนข้อสามค่ะ เราควรที่จะเล่น weight training เบาๆ ก่อนที่จะไปเล่นน้ำหนักนะคะ
Okay.
ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เกิดการยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวไม่ทันนะคะ ส่วนข้อสี่นะคะ ในการเพิ่มนะคะ กล้ามเนื้อเฉพาะจุด นั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญในการออกกำลังกายนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ปรับสมดุลได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อห้านั้นนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยค่ะ หลังออกกำลังกายเราต้อง cool down นะคะ การที่เราออกกำลังกายก่อนหลังจากที่เราออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงแล้วนะคะ เราต้องออกกำลังกายเบาๆค่ะ เพื่อให้ปรับร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เย็นลงค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังทำให้เราอะลดกรดแลคติกอีกด้วยค่ะ กรดแลคติกนี้นะคะ จะเป็นการถ่ายเทของเสียให้กับกล้ามเนื้อเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราก็ต้องออกกำลังกายเบาๆหลังจากที่ออกกำลังกายหนักมา และนอกจากนี้นะคะก็คือออกซิเจนเนี่ยค่ะ จะไปช่วยหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อนะคะ ลดการปวดหลังอีกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ต้อง cool down กันหลังออกกำลังกายค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบออกกำลังกาย ก็ทำตามที่ฝนบอกนะคะ แล้วเรามาออกกำลังกายได้อย่างมีความสุขค่ะที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย